เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์น้องตองตองมานี่ก่อน
อ่าตองตองมานี่ก่อนเลยมาหาผู้ใหญ่ก่อนลูก
โอ้ยทำไมกิ๊บสวยจังเลย เดี๋ยวป้ามนดูก่อนสิ
วันนี้
โอ้โห
พ่อพาไปไหน
กิ๊บสวยมากเลย
พ่อพาไปเที่ยวค่ะ
น้องตองพูดพูดเสียงดังๆลูกเสียงดังๆลูก
ไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวไหนมา
ไปเที่ยวสกล
นะ
ไปเที่ยวสกล
ลุงว่า
ไม่ขึ้นภูพานก็ไปสกล
โอ้ถ้าไม่ไม่ไปภูพานก็ไปสกล
ไม่ขึ้นภูพานก็ไปสกล
ใช่
ใช่ไหมลูก
ดีนะพี่มนต์อะตอนที่แนนลุงหว่างอะออกตัวมาก่อนแนนเป็น
ปิดคลิปดีๆลูก
ชั่วโมงเลย
เออ
แล้วพอดีแนนมาถึงสกลแล้วติดไฟแดง
ผมบังหน้า
เออ
แล้วเห็นรถลุงหว่างกำลังตีกลับ
เออ
ไม่รู้ว่าจะตีกลับไปไหนกลับกกอกหรือเปล่าก็ไม่รู้
กลับกกอก แกบอกว่าถ้าไม่ไม่ได้ก็จะกลับกกอกแล้ว
ไปหาทางไป
ไปไหน
เออเพราะอะไรเพราะ
ไปหา
คุยแอนแน
อะไร
ทาง
นเห็น
ไปหาทางมาจำปาดง
อ๋อไปหาทาง
หลงเหรอ
กลับไปตั้งหลัก
หลงเหรอลุงวาง
หลง
ขนาดนั้นเลยเหรอลุงวาง
น้องตอง พ่อพาหลงเหรอลูก
ทำไมไม่พึ่งพาสิริ
หลงสิ
แล้วหนูก็พาพ่อหลง
ล่ะ
อ้าวหนูก็พาพ่อหลง
โอ้สิริ ไม่มีสิริ
ครั้งหนึ่ง
ตองจำได้หรือยังทางมาทีเนี้ย
พูดเสียงดังๆลูก พูดเสียงดังๆจะได้ได้ยิน แต่อย่าตะโกนนะ
จะพาไม่ถึงจำปาดงนะคะ
ก็ยัง ไม่ค่อยจำได้
ไม่
อ๋อ ยังไม่ค่อยจำได้
ไม่ไม่ไม่ขึ้นภูพานก็เข้าในเมืองสกล
เออ
แล้ว
เอาแล้วลุงวางต้องต้องทำใหม่แล้ว
ลุงหว่างไม่ตั้งอันนั้นน่ะ ตั้งไอ้ GPS อะไรพวกนั้นน่ะทำเป็น
ลุงหว่างตั้งไม่เป็น
ไปดูให้เป็นอีก
อ๋อ
เดี๋ยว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 สิสอน
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังเขาจะบอกให้
เดี๋ยวสิสอนให้จีบสาวสิริ
โอ้ยสาธิต
และจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังวันเนี้ยแนนก็เห็นรถลุงหว่างกำลังตีตีตัวกลับ
เออ
กลับไปตั้งหลัก ไม่รู้ว่าตั้งหลักไปทางไหน
จ้ะ
แล้วมีไลน์กันไงแนนโทรหาสองครั้งไม่รับ แล้วพอดีลุงหว่างก็โทรกลับก็เลยวิดีโอคอลจนจนจนแบบจำทางได้อ่ะ
อันนี้คือสิริใช่ไหมงั้นน่ะ
ใช่แนนได้เป็นสิริให้ลุงหว่าง
น้องแนนเป็นสิริแทน ลุงว่างคราวนี้กลับคนเดียวไม่
ถ้ากลับคนนี้ก็ไปทางใหม่อีก
อ่า
ก่อนถึงจะกลับอีก
ไปทางใหม่เรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสอนให้น้องตองคุยกับสิริแล้ว
อ้าว
ไอติมหนีไป่แล้วว่าจะกินไอติมล้ำเสร็จกินไอติมมันจะเลี้ยงไอติมเด็ก
ใช
ให้น้องตองคุยกับสิริลุงบางจะได้ไปถูก
ลุงวางเรา
อ่ามานี่ก่อนมาก่อนลุงหว่าง
เดี๋ยว น้องพลอยเอ้ย เดี๋ยวตอนเย็นๆตอนไหน เดี๋ยวเดินไปเอาของกันนะลูก มันเยอะป้าจำอะไรใครไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ยังเป็นทายเล็กน้อยผู้เดียวเดี๋ยวนี้นะ
ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร
ว้าย
จำของได้ยัง
ลูกทายเล็กน้อยเดี๋ยวนี้นะ
เอฟเหลอ
เขาหลงทาง
ทำไมอ่ะ ฮะ
เจอ
ลงทางไหนเลย
ลงว่างหลง
ลง
ดูทำไม
ทาง
ทางสิมาหอดติ
รองเท้าไปเลยลูก
อ้าวกับ
พี่พี่ซิริอยู่พี่
ลงทางกับเขาป้าเขาดงไปยมตัว
อ๋อรองเท้าขาด
พี่ซิริอยู่พี่
เคยเห็นไปนี่สิริตัวจริง
อ๋อ
ซิริพี่
เนี่ย
ไหนไหนไหน
พี่
เนี่ย
ดูที่ลูกอะไรขาด
เคยได้ยินแต่เสียงไม่เคยเห็นหน้ามาดู
หนวด หนวดมัน
ซิริ
นี่สิริ
ขาดทำไมขาดได้อะลูก
อยู่นี่ค่ะ เออ
สิริ
นี่แหละ
สิริบอก
หนทางพิสูจน์หมา การเวลา
ใช่ไหม
พิสูจน์รถพิสูจน์รถ
มา
พิสูจน์น้ำมันในรถอะ
เออ ไม่ความหมายอะ ลุงหว่างอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีรองเท้าคู่ใหม่ของหนูสีส้มของพี่พลอย
มาจำปาดงก็หลายรอบแล้ว หลงที่ไหนไม่หลงก็หลงอยู่ที่สกลนครนั่นแหละ
ของพลอยสีอะไรไม่ป้าจำไม่ได้แล้ว มีหมวกมี
หลงอยู่ที่เดียว
ลงแต่แยกเดียวนั่นแหละ
กระเป๋า
ใช่หลงแต่แยกเดียวมานี่ก่อนลุงหว่าง
ลงตรงไหน ทางไม่ขึ้นภูพาน
มัน
เข้าเมืองสกล
มันเป็นเนื้อเริ่มมาเฮอคอยสัมผัสมาเฮอคอยถามเนี่ยมันเป็นเนื้อเริ่มของหันนะคือหลง
มันลงมันกลายไปแล้วนะ มันมีหัวจักว่าทางแว้ทางทาง
มื้อนี้นะเจ้าเลี้ยวขวาแมันบ่
ที่แรกที่แรกก็ว่าเราเลี้ยวก้อนอยู่แล้ว น้องตองมาว่าไปอีกไปอีกไปอีกก็กลายไปพวกทางสะกดคนนั้น
กายกายไปได้เร็วสิเลยยังเฮาในเมืองเอาเลี้ยวแยกเลยยังเฮาในเมือง
ไม่ได้เลี้ยวแล้วตรงไปเต๊ะบัดนี้
ตรงไปเพื่อเลิกก็เห็นรถเจ้าหันโหมาพี่ แล้วเมื่อบ้านผู้
โอ้หันหัวหันหัวนั้น มันจื้ออยู่ว่าเอออันนี้ไปสะกดมันมาฮอดสะกด
สิริน้อยนะคะสิริน้อยนั่นสิริใหญ่นะคะ
เออลบลบ เออลบลบ
สิริน้อยพาพ่อ
ดีเด้อดีนะคอยติดไฟแดงแล้วคือเห็นรถเจ้า
เออ
เอารถรถให้ว่างหมดจัน
แล้วเอ้า เออ
อ้าวบอกไป
แม่นหลงแล้วบ่วะก็เลยโทรหา
โทรหาแล้วว่าหลงอ้าว
เออคิดว่าเห็นมีเห็นทางแล้วก็มือเสียก่อนวะ
ลมแล้วเมื่อว่ากับกอ
อันนั้นคอยถามพวกเจ้าแน่อันพวกเจ้าอยุกกกอกพวกเจ้าบ่ได้ทายกันติ
ได้ต้องติดก่อนเนาะ
พูนเพิ่นเยอะถ่ายพูนพูน
มาถ่ายคนกันแล้วว่าคนเฮ็ดงานอยู่มาถ่ายหยัง
อ่าน้องตอง ต่อไปน้องตองก็พยายามจำนะจำทางมาแล้วก็ช่วยพ่อนะ
บอกว่าลุงหว่างจะหลงนะคะ
เออจะ
พอดีพอดีเขาโทรคุยกัน
เดี๋ยวไปอะไร
เดี๋ยวจะสอนดู GPS
วันนั้นมันไม่พาลงบ่
หืม
บ่
มีหลง
แล้วเบิ่งไปแล้วมันยังหูจักบาด
มันยังอะเบาะมันยังละเว้า อืม
เออเบิ่ง
อันนี้แหละมาลงแต่แยกบายพาส
เออมันมัก
บายพาส
เจ้าเจ้าในแผนที่เลยใส่ใบพัดนะ
ลงนะได้จังนั้น
เจ้าเฮา
เจ้าไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะตรงมาเลยพอดใบพัดจะอ่านเป็นแบบป้ายใบพัดนะ
ย่าน เป็นอยู่
อ่านออกไหมใบพัด
เอออ่านเป็นแล้วก็ไม่ต้องเลี้ยวตรงอย่างเดียว
ไม่ต้องซ้ายไม่ต้องขวาตรงอย่างเดียว
ตอนตอนนั้นตรงมันไปฮอดกายสะกดไปที่บัดนี้
เจ้าก็ฮอดสี่แยกบ้านธาตุแล้วเจ้าก็เลี้ยวซ้าย
เออ มันมีหัวจักมองเลี้ยวนั่นล่ะมันละกลายไปเทศมันมันมีชื่อนะ
เจ้าต้องจื้ออันเลออันที่แยกใบพัดแล้วก็อันเลอที่แยกอัน
ธาตุบ้านธาตุ
เออบรรทัด
เออเดี๋ยวตรงเบิ่ง
เป็นไปฮอดบรรทัดนะตรงมันก็มีฮื้อแล้ว
เออ ถ้าสี่แยกบ้านธาตุนะตรงเอ้ยเลี้ยวซ้ายแล้วก็มันจะถึงนี่เลย
วันนี้อันมองมองที่ลงเห็นรถกลับมาขึ้นได้แต่ไม่ได้เอาทุ่งไปปักล่ะอืมมองนี้ต้องเป็นสัญลักษณ์
ลุงหว่างจะเอาธงไปปักแล้วนะคะ
เออมัน
ขนาดนั้นเลยเหรอลุงหว่างง่ายตัวช่วยอ่ะ ให้น้องตองจำจำเปล่าน้องตอง
เจ้าหนีแน่หนีแน่
จำเปล่า
จำไหม
หนีแน่หนีแน่
น้องตองก็ต้องหัดดู GPS ปัก GPS ให้พ่อ จะพาเดี๋ยวหลง มันเปลืองน้ำมัน
เออ มันจะ
มันมีหอดจักเถอะมาก่อนทุกคนยังหอดก่อนเลยนี่นะเล่ามาก่อนอีก
เรามาก่อนนี้
เออ
เอาไป
อีแม่มาตั้งแต่สี่โมงเช้าคุณบอก
จักโมงแล้วสองโมงเหรอ
ฮะ
ประมาณประมาณตอนเจ้าโทรหาค่อยน่ะสิบโมงกว่า
ว่า
เออ มาแล้วบ่ตอนนั้นน่ะ
มาแล้ว
โห
สามโมงเพราะว่าค่อยไปส่งหลานค่อยมาแล้วบางสามโมงกว่าๆค่อยเห็นนั้นท้ายรถเรารีบรีบรีบ
อืม
แม่น
มา
พี่ว่าปักหมุดไว้ให้แกในไลน์น่ะ ปักหมุดบ้านกกอกปักให้แกเถอะ แล้วก็ปักหมุดวังปู่ปริจิตรให้แก ส่ง location ให้แกไปเลย เวลาแกจะมาก็ให้แกปักเอา
เนาะ
อืมดีที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนให้แก
อืมถ้าให้กาแกถามที่นี่แกก็ถามไม่เป็นอยู่ดี ต้องส่ง location ให้แกเข้าไปในไลน์แก
เออ และและก็จื้อน้ำเลยทางมือทางมา
มันบ่มันบ่จะมามองเหลียว
บ่มันบ่เบิดอะไรแต่เจ้าก็ต้องจื้อน้ำมีแมนทาทาเฮ้ยมันบ่
ใช้ความจำด้วย
อือ
เพราะว่ามาหลายครั้งแล้วไม่ใช่ห้าหกครั้งแล้วบอก
มันมีจำเนี่ยแล้วมันยังหลง ไม่จำ
เนาะมันก่ายละห้าหกเธอน่ะ
อืม
เออ
เอ๊ะจังเลยคือเฮินลงกระโดด
ก็คือว่ามันมันคือนะ
แล้วค่อยมีโทรหามื้อนี้แล้วมาฮอดจะประดงอยู่บ่
เจ้าต้องอ่านป้ายเจ้าไม่ต้องสังเกตว่ามันเหมือนกันมันเหมือนกัน
ยังไม่หอดเลย ยังมันละลบอยู่แถวนั้นล่ะ
สี่แยกมันมีมีหลายสี่แยก
คะแนนไม่โทรหาน่ะกลัวจะกลับกกอกไปตั้งหลัก
เจ้าต้องอ่านป้ายด้วย ถ้าเจ้าไม่อ่านป้ายเจ้าก็หลงอยู่นี่ทั้งปีอ่ะ
อ่า
ป้ายก็อ่านอยู่ได้ล่ะ แต่ว่ามันไม่รู้จัก
แล้วทำไมถึงหลงล่ะอ่านป้าย
มันไม่รู้จักมัน
ค่อยว่าเจ้าไม่อ่านป้าย ถ้าเจ้าอ่านป้ายล่ะ
เออ
สังเกตป้ายเนี่ยไม่หลงนะลุงหว่าง
ใช่ไหมแม่พี
เพราะว่าถ้าอ่ะสายใบพัดเนี่ย เจ้าก็ตรงไปเลย
อืมมันก็บอกอยู่
อืม มันก็บอกอยู่
มันมันต้องไปเขียน มันต้องไปเขียน มันต้องไปเขียนไว้ที่นั่นนะที่ทางเข้าน่ะทางเข้าจำปาดงไปทางนี้
เอาไหมเอาเชือกฟางมัดแถวเสาไฟไว้ไหม
บ่เป็นหยังแรง
เสาหลักกิโลนะ
เออ
เดี๋ยวสิสอนให้คุยกับตีเองมาแม่คุยเบิดขึ้นแล้วเด้อ
อ่ะ เออ เดี๋ยวพี่มนต์จะสอนนะคะ
สอนหมดคืน
เจ้าก็ต้องจื้อพร้อมว่าจุดนี้เออบงนี้เนาะละเลี้ยว
จื้อน้ำแน่
บงนี้เนาะละตรง
เอาแต่ซิลิกับเรือซิลิกับผ้าเฮาป้าอย่างอยู่ได้
ว่า
แม่นเด้อ
โอเค วันนี้ลุงหว่างก็รอดรอดตัวนะคะ เกือบได้กลับกกอกแล้วนะคะ
เออกะว่าจะไม่ถึงแล้ว
เออเอาเอาแบบนั้นละกัน.
มา